สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวด่วนเข้ามา นั่นก็คือทางการของยูเครนได้เปิดฉากใช้ขีปนาวุธแบบ Storm Shadow เข้าโจมตีฐานทัพของรัสเซียในแหลมไครเมียครั้งใหญ่ครับ โดยการโจมตีดังกล่าวนั้นมุ่งเป้าไปที่ฐานทัพของรัสเซียจำนวน 4 แห่ง และหนึ่งในนั้นก็มีสนามบินทางการทหารของรัสเซียด้วย และความเสียหายในครั้งนี้จะมีอะไรกันบ้าง และมันจะส่งผลอย่างไรกับกองทัพรัสเซีย เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกๆท่าน ไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวันพุธที่ผ่านมากองทัพยูเครนได้เปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธแบบ Storm Shadow ขนาดใหญ่ใส่ฐานทัพรัสเซียจำนวน 4 แห่งในพื้นที่ของแหลมไครเมีย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้น 1 วัน หลังจากที่กองทัพยูเครนได้โจมตีสถานีเรดาร์ที่ใช้โดยระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียในแหลมไครเมีย ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทั้งนี้มีรายงานว่าเกิดการระเบิดขึ้นหลายครั้ง และมีการยิงสกัดกั้นขึ้นมาด้วยระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซีย ในเมืองท่าสำคัญของเมืองเซวัสโทโป และสนามบินทางการทหาร ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่ดังกล่าว อย่างสนามบินเบลเบก เบื้องต้นมีภาพการโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซีย ที่แชร์บนสื่อโซเชียลมีเดีย ดูเหมือนจะเผยให้เห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ส่วนวิดีโอชิ้นที่ 2 แสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธอีกลูกหนึ่งได้ยิงซ้ำเข้ามาโจมตีใกล้กับแหล่งกำเนิดควันดังกล่าว ส่วนทางฝั่งของรัสเซียได้ออกมากล่าวว่าไม่มีความเสียหายใดๆต่ออุปกรณ์การบิน ในขณะที่ผู้ว่าการรัฐที่แต่งตั้งโดยรัสเซียในแหลมไครเมีย ระบุว่าไม่มีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของยูเครน นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียยังได้อ้างว่าพวกเขาสามารถยิงขีปนาวุธของยูเครนตกจำนวน 20 ลูก เหนือบริเวณพื้นที่ของทะเลดำและพื้นที่ของแหลมไครเมีย แต่ว่าก็ได้มีเศษซากจากขีปนาวุธบางส่วน ได้ตกพุ่งเข้าใส่หน่วยทหารของรัสเซียแห่งหนึ่งใกล้ๆกับฐานทัพอากาศเบลเบก อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสื่อของทางฝั่งรัสเซียนั้นก็ได้รายงานออกมาภายหลังว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียเครื่องบินรบแบบซู 27 และซู 30 ไปอย่างละ1ลำ นอกจากนี้ฐานของพวกเขายังเสียชีวิตไปอีก 20 นายจากการโจมตีดังกล่าวครับนอกจากนี้ยังมีภาพรถบรรทุกของกองทัพรัสเซียได้ขนอุปกรณ์บางอย่างออกจากฐานทัพดังกล่าวครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ว่านี้มันอาจจะเป็นซากของอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นระบบเรดาร์ก็ได้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะมาลองสรุปในมุมของแอดมินบ้างนะครับก็คือในวันอังคารนั้นยูเครนได้ทำลายระบบเรดาร์ของกองทัพรัสเซียก่อนในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียนะครับซึ่งสิ่งนี้กองทัพยูเครนต้องการที่จะทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียอ่อนแอลงให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับหลังจากนั้นวันต่อมาก็คือวันพุธกองทัพยูเครนจึงได้เปิดฉากการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลขนาดใหญ่แอดมินก็คาดว่าน่าจะเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ M142 ไฮมาร์รวมไปถึงขีปนาวุธแบบ Storm Shadow ซึ่งแบกมาด้วยเครื่องบินรบแบบซู-24 นั่นแหละครับกองทัพยูเครนได้ทำการโจมตีเป้าหมายมากถึง 4 เป้าหมายแต่ว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็สามารถปกป้องเป้าหมายของพวกเขาได้จำนวน 3 แห่งแต่ว่าอีก1แห่งก็ไม่รอดนะครับมีรายงานว่ายูเครนนั้นได้ยิงขีปนาวุธทั้งหมดเข้ามา 25 ลูกกองทัพรัสเซียสามารถสกัดกั้นได้จำนวน 20 ลูกส่วนอีก 5 ลูกเข้าเป้าไปเต็มๆครับทั้งนี้เราก็ยังคงไม่ได้รับการยืนยันว่าเป้าหมายที่แท้จริงของกองทัพยูเครนคืออะไรกันแน่นะครับเพราะว่าภายในสนามบินดังกล่าวนั้นมันก็มีทั้งระบบเรดาร์คลังเก็บอาวุธแล้วก็มีเครื่องบินรบครับแต่ว่าจากรายงานเบื้องต้นที่ออกมาเราก็ได้ทราบแล้วว่ามีเครื่องบินรบของรัสเซียจำนวนอย่างน้อย2ลำเสียหายและทหารของพวกเขาจำนวนอีก20นายก็เสียชีวิตไปจากการโจมตีในครั้งนี้ครับส่วนเรื่องที่น่าสังเกตในเรื่องนี้ก็คือกองทัพยูเครนนั้นยังมีเครื่องบินรบใช้งานอยู่ซึ่งเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับเพราะว่ากองทัพรัสเซียเองพวกเขาก็มีดาวเทียมสอดแนมมีขีปนาวุธระยะไกลที่สามารถทำลายสนามบินของกองทัพยูเครนได้ทั่วประเทศเลยครับแต่การที่ยูเครนนั้นยังสามารถรักษาเครื่องบินรบเอาไว้ได้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยครับส่วนการที่เราได้เห็นเครื่องบินรบยุคเก่าแบบซู-24M ของกองทัพยูเครนสามารถแบกขีปนาวุธแบบ Skyscap หรือว่าขีปนาวุธแบบ Storm Shadow ได้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าชมมากมันเหมือนกับเครื่องบินแบบ MiG-29 สามารถใช้ขีปนาวุธแบบ AGM-88 HARM ของทางสหรัฐได้ซึ่งพวกมันเป็นขีปนาวุธขั้นสูงสิ่งนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าดูน่าชมมากสำหรับกองทัพอากาศยูเครนครับต่อมานะครับคุณผู้ชมผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนได้กล่าวขอบคุณนักบินชาวยูเครนทุกคนที่ร่วมกันขับไล่กองทัพรัสเซียให้ออกไปจากพื้นที่ในแหลมไครเมียต่อไปครับแอดมินก็มองว่าถึงแม้ตอนนี้พวกเขายังคงไม่สามารถเข้าไปขับไล่กองทัพรัสเซียออกจากพื้นที่แหลมไครเมียได้หรือว่ายึดไครเมียกลับมาได้แต่ว่าการปั่นป่วนของกองทัพยูเครนก็จะทำให้การทำศึกของกองทัพรัสเซียในบริเวณทางภาคใต้ของยูเครนต้องประสบกับปัญหาอย่างแน่นอนครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูข่าวต่อมากันบ้างนะครับโดยทางการของรัสเซียนั้นได้ยิงทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบไอริสทีปลอมของกองทัพยูเครนด้วยระบบขีปนาวุธแบบอิสคันเดอร์หรือว่าขีปนาวุธแบบทอร์นาโดเอสในภูมิภาคคาคีฟของยูเครนครับซึ่งทางนี้ทางการของยูเครนก็ได้สร้างแบบจำลองระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบไอริสทีที่เหมือนมากนะครับถ้าหากว่าเราดูจากภาพแล้วเราจะเห็นได้ว่างานเนียนมากๆเลยนอกจากนี้ทางการของยูเครนก็ยังได้นำเอาเหยื่อปลอมชนิดนี้ไปวางไว้แทนที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S-300 ของยูเครนซึ่งเคยตั้งไว้ในบริเวณนี้จำนวน 4 เครื่องนะครับเมื่อกองทัพรัสเซียใช้โดรนบินลาดตระเวนมาเห็นจึงได้แจ้งพิกัดดังกล่าวไปให้ระบบจรวดหลายลำกล้องของพวกเขายิงทำลายแต่ว่าผลที่มันปรากฏออกมากลับกลายเป็นว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้ทำลายเหยื่อปลอมของกองทัพยูเครนไปเสียอย่างนั้นครับส่วนการรบกันในพื้นที่ของยูเครนก็มีรายงานว่าประทะกันเกือบจะทุกพื้นที่นะครับแต่ว่าการรบกันในภูมิภาคโดเนตก็มีภาพปรากฏออกมาว่ากองทัพยูเครนได้โจมตีนะครับขบวนรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียซึ่งเป็นขบวนคอนวอยที่ใหญ่มากมีรถถังยานเกราะมากถึง15คันโดยกองทัพยูเครนนั้นก็ได้ใช้โดรนแบบ FPV ไล่ทำลายอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียไปได้มากเลยทีเดียวครับถ้าหากว่าเราเห็นจากภาพวิดีโอที่ได้ปรากฏออกมาจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียหนักมากจริงๆครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,000 นายรถถัง 12 คันยานเกราะ 16 คันรถขนส่งทางการทหาร 36 คันปืนใหญ่สนาม 33 กระบอกโดรน 16 ลำระบบจรวดหลายลำกล้อง 1 ระบบและขีปนาวุธอีก 1 ลูกครับถือว่าวันนี้กองทัพรัสเซียนั้นเสียหายอย่างย่อยยับเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ